สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBazJr กับเกม The Spike Volleyball Story ในมือถือนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกข้อมูลนะครับผมการอัปเดต The Spike ในมือถือครั้งต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ขอดอกจันไว้นิดนึงนะว่าอาจจะมีอัปเดตอันเก่าที่เพิ่มเข้ามาแล้ว แต่ว่าผมเอามารวบยอดในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเนี่ยก่อนหน้านี้ผมป่วยนะครับ แล้วก็มีอุปสรรคมากมายนะที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถทำคลิปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอาอัปเดตอันเก่าที่อาจจะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ผมในปัจจุบันเนี่ยมารวบยอดด้วยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ผมอาจจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสับสนเนาะโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมนะที่บังคับตัวละครนะครับ เราสามารถปรับขนาดและตำแหน่งได้แล้วนะครับผมนะให้ผมยกตัวอย่างเกมที่คล้ายๆกันก็จะคล้ายๆกับพวกเกม Player Unknown Battleground หรือว่า Call of Duty นะครับผมที่มันจะแบบว่าสามารถปรับปุ่มปรับตำแหน่งอะไรได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยก็สามารถปรับความชัดความจางของปุ่มได้ด้วยนะ จะคล้ายๆกันเลยนะ ผมว่าเหมือนกับพวกเกม Battle Royale เลยนะครับในการตั้งปุ่มนะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม Battle Royale นะ ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆว่ามันคล้ายๆกันนะครับกับพวกเกมแนวฝั่งนั้นนะ เราสามารถปรับขนาดปุ่มได้ ปรับตำแหน่งได้นะครับ สามารถเลื่อนปุ่มจะเล่น 4 นิ้วอะไรได้ก็แล้วแต่อยากเล่นแบบไหนก็แล้วแต่สามารถ customize เองได้เลยนะครับ ผมสามารถ setting ปุ่ม control เองได้เลย จะคล้ายๆกันกับพวกเกม Battle Royale เลยนะโคตรเจ๋งนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ ค่อนข้างอิสระเลย อ่ะ งั้นไปกันต่อนะครับ การอัปเดตมือถือครั้งต่อไปเนี่ยจะแก้อะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีการปรับให้ปุ่มบังคับ หรือว่าตัวจอยสติ๊กเนี่ยสามารถเล่นได้ไหลลื่นขึ้นนะครับ อย่างที่2นะครับมีการแก้ไขข้อผิดพลาดในโหมดเริ่มต้นนะครับที่ใช้งานไม่ได้หรือว่าเล่นไม่ได้นะ อย่างที่3นะครับเกมหยุดทำงานพร้อมขึ้นข้อความ error message after blocking fix นะครับ อย่างที่4นะครับก็มีการแก้ไขปัญหาคูปองเนาะ นอกจากนี้นะครับนักพัฒนาเนี่ยก็ทราบถึง frame rate ที่ลดลงในมือถือสเปคต่ำแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มโหมดคุณภาพต่ำเข้ามาด้วยเนาะ ขอเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับ อาจจะมีอันที่ผมอธิบายไปแล้วเนาะ อย่างแรกก็มีการแก้ไขข้อผิดพลาดของคูปองนะครับ มีการปรับขนาดหน้าจอให้กว้างขึ้นนะครับผม ปรับปุ่มและ hitbox เนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มโหมดคุณภาพต่ำเข้ามานะครับ แก้ไขปัญหาขนาดหน้าจอในมือถือบางรุ่นด้วย แก้ไขข้อผิดพลาดที่ตัวละครบางตัวเนี่ยไม่สามารถรับการเสิร์ฟได้ครับ แก้ไขข้อผิดพลาดของโหมดเริ่มต้นนะครับผม เพิ่มตัวเลือกในการเปิดหรือปิดการเคลื่อนไหวช้าครับ เพิ่มขนาดหน้าจอที่กว้างขึ้นแล้วก็ขยับขึ้นเล็กน้อยเนาะ ขนาดปุ่มในเกมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมหรือว่าปรับได้นั่นเองนั่นแหละ Slow motion เนี่ยจะปรากฏแบบสุ่มนะครับเมื่อเปิดตัวเลือกนะครับผม น่าจะเขียนไว้แบบนี้เนาะ ก็สามารถ off หรือว่า on ได้นะ อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามานะ อันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่ามีการเพิ่มรูปแบบการโจมตีใหม่เข้ามานะครับผม มีวิดีโอให้ดูด้วยเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะ ส่วนทีมไหนที่จะใช้ pattern นี้บ้างนะครับ อันนี้ก็อาจจะยังไม่ทั้งหมดนะ อาจจะมีเพิ่มเข้ามาก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทีม All Star ครับ ทิพูนี่ไฮ ทีพูไฮ2ครับ แล้วก็ฮาเนลไฮครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยมีบอกไว้ว่ามีแผนที่จะเพิ่มรูปแบบ setter ใหม่เข้ามาด้วยเนาะ แล้วก็มีโน้ตไว้นิดหน่อยครับ การอัปเดตนี้เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาใน PC ด้วยเนาะ ส่วนในมือถือเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงโหมด Beach Volley ด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าข้อมูลในส่วนของโหมด Beach Volley เนี่ยจะเพิ่มเข้ามาตอนไหนนะครับ แล้วก็การอัปเดตครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลที่ผมได้มาตอนเนี้ยไม่ใช่ของ CEO นะ อันนี้เป็นของคนที่อาจจะได้เข้าไปร่วมเล่นพวก Beta Test เนาะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งข้อมูลที่ได้จากทางการแล้วก็จากคนที่ได้เข้าไปเล่น Beta Test นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับ เพราะว่ามีภาพทีม Oasis หรือว่า Beach Volleyball เนี่ยออกมาให้ชมกันแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าต้องการนะครับ หรือว่า want อยากจะเล่นโหมด Beach Volley ตอนนี้นะครับ มีภาพหลุดออกมาแล้ว ไม่ใช่ภาพหลุด อันนี้เอาหรือว่าภาพหลุดเรียกว่าภาพหลุดได้ไหมเรียกว่าภาพหลุดได้ครับเพราะว่ามาจาก Beta Test นะครับผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวแปะภาพเอาไว้ให้ โอเคนะครับผมอันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ อย่างเป็นทางการแล้วเป็นอัปเดตล่าสุด เพิ่งจะมาสดๆร้อนๆอย่างเป็นทางการเลยนั่นก็คือมีการเพิ่ม Oasis เข้ามาแล้วครับผม แล้วก็มีการเพิ่มโหมด Beach Volley แล้วใครวอนอยากจะเล่นตอนนี้เพิ่มมาแล้ว แต่ว่าก็ต้องรออัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าจะเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาเร็วๆนี้ แล้วก็ไม่บอกด้วยนะครับว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรนะ แต่ถ้าให้ผมเดานะครับ Oasis ก็ Wing Spiker นั่นเอง ส่วนที่เหลือที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเพิ่มตัวละครใหม่เข้ามานอกจาก Oasis ด้วยนั่นเอง งั้นวันนี้นะครับก็มีแค่นี้นะ ก็ Summer Event Coming Soon ครับผม ติดตามชมได้เลยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ งั้นวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye ครับ ถ้าข้อมูลมีประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับ ถ้าไม่มีประโยชน์ ก็บอกใต้เมนได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปแก้ไขทีหลังแล้วกันนะครับผมในส่วนของการนำเสนอคลิปหรือว่าข้อมูลที่ได้มานะครับ ส่วนข้อมูลที่ผมได้มาจาก Reddit ครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again goodbye ครับ นะครับก่อนจะจากกันไปตอนนี้มีการอัปเดตข้อมูลใหม่มานะครับผม ก็เป็นตัวละครตัวใหม่แต่ว่าไม่ใช่ rank S นะน่าจะเป็น A บวกครับผมก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Atis ครับเป็นตำแหน่ง Middle Blocker นะครับผมนะจากทีม Oasis นั่นเองก็ต้องขอย้ำก่อนว่าไม่ใช่ rank S นะครับความสูงประมาณ206ครับ นะก็ น่าสนใจนะก็ต้องบอกไปก่อนว่ามันมี rank S ตัวใหม่ที่จะเข้ามาแต่ว่าตัวเนี้ยมันบอกว่าไม่ใช่ rank S นะครับแต่ที่ผมนั่งดูคลิปเนี่ยก็ไม่ได้มี skill อะไรด้วยนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าบางตัว rank S ก็ไม่มี skill นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็ มีข้อมูลบอกมานะครับว่ามันไม่ใช่ rank S เนาะอาจจะเป็น A บวกนะครับ Atis Middle Blocker นี่ก็ข้อมูลใหม่นะครับอ่ะงั้นไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย